มาใส่มือมาพอแป๊บเป่าให้ คนคุยหา
เอาละครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับตอนนี้เรากำลังอยู่ใน
เดี๋ยวก็โก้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 ไปหา
พิธีปิดทองลูกนิมิตเก้าวัดเก้าสิบเก้าลูกนะครับวันสุดท้ายนะครับวันสุดท้ายที่จะมี
ไอ้ไอ้ไอ้จอแก้ตัวอะไรอ่ะ จอถ่ายทอดสดเลยช่วยถ่ายเลย
เอ่อหลวงพ่อแป๊ะก็กำลังจะทำพิธี
ใส่มือใส่มือมา ยื่นมือมาเฮ้ยมาด้วยมาด้วยหา
เสี่ยงทายสาวน้ำตาเทียนแล้วก็ลงอักขระยันหลังมือครับลงยันหลังมือนะครับ
อยู่ที่ออกเราเผามาใส่เลย
เป็นพิธีเสริมดวงชะตานะครับ
ยื่นมือ
ผู้ที่เข้ามาร่วมพิธีในครั้งนี้นะครับ
ไป เอาเลยเว้ยเอานะ
นี่ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ตอนนี้
น้ำมาเลยเอา
ตอนนี้คนก็ได้ทยอยทยอยกันเข้ามาแล้วนะครับ
นายเขียนว่าอะไรอ๋อเอาข้าวก่อนหน้านี้
เรียนเชิญเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คอยกดติดตามชมด้วยนะครับ
เอามาเป่าน้ำหมากเลย
กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ
เอาสองร้อยสองร้อยดอกเล็กดอกใหญ่มา
ขอบพระคุณมากเลยนะครับ
เร็วเร็วเร็วจับฉลาก หัวไอ้ห่างก็หัวมึงโผล่โผล่ไป
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวขอขอ ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ
เอาสองร้อยสองร้อยเขาแพ้เป่าให้
ขอเวลาสักครู่นะครับ
เขาเป่าอะไรอ่ะ มันกูเท่าตรงไหน
อ่า ตอนนี้
เฮ้ยนี่มันไม่ดีนี่มัน้เทียนนี่หว่าของปลอม
โอ ตอนนี้ช่องของพี่ประคองนะครับ หนึ่ง หนึ่ง
เขาตัดเองมาเปล่าที่ เอาสองร้อยสองร้อยเร็วเร็ว เอาถอยหลังเราหายื่นมือมาเดี๋ยวหัวโขกกัน
รอสักครู่นะครับ ตอนนี้
เอามาเป่าให้ใส่
พิธีกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว
มา เอาสองร้อยสองร้อยเร็ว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 
อ่า นี่พิธีกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังสะพานบุญให้กับทางวัดด้วยนะครับ กดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญให้กับทางวัดด้วยนะครับ
เอาเร็ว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 
กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ
เอาไปแล้วครับปรากฏสองร้อยสองร้อยดอกเล็กดอกใหญ่ ราคากันเองเว้ย ถ้าเป็นข้าวที่โน่นสามร้อยราคาต่างชาติ อันนี้ราคาคนไทยราคาคนไทย
อ่า เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอ้ คน
สวัสดีครับพิธีอะไรครับ
เข้ามาแล้วนะคนเข้ามาแล้วนะครับ
เอามีไหมใครเข้าตะกรุดแล้วราคาสองร้อยสอง
ลงยันหลังมือนะครับ
ครับ
ร้อย
แล้วก็สาวน้ำตาเทียน
เป็นงานปิด
ตะกรุด
นี่ก็คือรอบหนึ่งทุ่มนะครับนะ
ทอง ลูกนิมิต
กาแฟ
วันสุดท้ายแล้วนะครับ
วันนี้นะครับเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ
กระป๋องกาแฟ
นะขอกราบขอบพระคุณมากนะครับนะคนทุกท่านนะครับที่เดิน
กระป๋องน้ำอัดลม แต่ถ้าไปเจอตาทงตาช้างก็จะด่ามันเนาะ
ครับขอบคุณด้วยนะครับ
มีตาทงตาช้างตาสิงตาอะไร
ตัวอาริยะวันไหนครับผมยังไม่มีกำหนดเลย
ตาสิงตาช้างตาอะไร
มันผ่านมาตั้งแต่วันที่สิบห้ากุมภาแล้วนะครับ
เรื่องกระทง
มันผ่านมาแล้วนะครับท่านผู้ชม
เอาต่อมาสองร้อยสองร้อยเร็ว
นะ แต่ว่า นะยังไม่มีกำหนดการนะครับนะที่ ผ่านมาแล้ว
เผื่อได้
อันนี้คือพิธีสาวน้ำตาเทียนแล้วก็ลงยันหลังมือนะครับท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นช่องของแม่ยุพินหรือว่าช่องของ
โชค โยมที่ในถังมันมีข้างบนลงยังหนู
คองหนึ่งห้าเจ็ดเก้าสองนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยสวัสดีน้องมิ้นจากนครปฐมครับ
ลงมาสองอันแล้วลงเลย
นะมีลงยันหลัง
เอารวมนะรวมกันเลยเออ
มืออีกวันไหนคะคุณสุริยานะครับ
ย้อยย้อยไปดูไอ้ข้างบนมารวมกันเลยไป
ฟังผมให้ดีนะครับต้องติดตามเลยนะครับเพราะว่า
เอาลงจากเข่าโน้นไอ้นี่ไอ้นี่ต่างหากไอ้นี่ต่างหาก
ยังไม่รู้เลยนะครับว่าหลวงพ่อจะมีกำหนดการเมื่อไหร่แต่หลังจากวันที่ยี่สิบสามไปแล้วน่าจะประมาณไม่เกินสองอาทิตย์หลวงพ่อจะมีหมายกำหนดการแล้วก็ลงคลิปวิดีโอในช่องของผม นะในช่องของผมแน่นอน สวัสดีนะครับนะสวัสดีทุกท่านนะครับร้อยสองท่านคนดูนะครับ
อือหือ
เอาตะโกนตะโกนหลวงพ่อ
ร้อยสามท่าน
ใช่ครับใช่ครับ
แป๊ะมาเร็ว
นะครับนะขอบคุณสุปิยะที่ติดตามนะครับนะ
ไอ้แคะใครเช่าแล้วแคะไม่รวย
ฝาก
ก็
แคะไม่
กดติดตาม
ยังไงก็
รวย
ด้วยนะครับ
ผมลงอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเลขหรือโชคลาภนะครับผมก็ลงให้อยู่แล้วนะครับนะอ่านตาทองนิ้วลายหรืออีกสองสามวันผมก็จะถ่ายลงให้นะครับตาทองนิ้วลายนะครับท่านผู้ชมที่ติดตามอยู่นะครับสวัสดีสวัสดี
ผู้ชายคบกันที่โต
อืม
นะครับเก้าสิบแปดท่านคนดูนะครับนะ
โอ
ก็สวัสดีเอฟ
้
ซี
เอา
ช่องกำลัง
ทุกท่านตอนนี้
ครับตะกรุด
กำลังรัน
นะครับได้
นะฮะ
แล้วนะครับ
เริ่มแล้ว
ตะกรุด
ช่องของพี่คองนะครับ
นะครับลงยัน
เศรษฐี
กำลังขึ้นกำลัง
ลงยัน
รีไซเคิล
ไลน์
ตะกรุดเหลือกินเหลือใช้
ขนาดเป็นของ
เออ
เอาบูชาได้เลยครับเดี๋ยวจะมีบัตร
ยอดดูพุ่งชิบหายเลย นี่คนที่เขาไล่เป็นอาชีพนะ
ให้เขียนชื่อแล้วแล้วก็เบอร์
นี่ครับก็พี่พี่คองเปิดมาใหม่โอ้โห
เบอร์โทรศัพท์
เนอะ
ดันดีจริงๆเลยอ่ะเออ
จับรางวัลเลยครับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าสีแดง
เปิดใหม่นี้ดันดีจริงๆเลยอ่ะ
จริงนะเสียใจก็
สองร้อยบาทครับสองร้อยบาทมาแล้วครับเดี๋ยวจะจับรางวัลนะครับเหลือเยอะไม่กี่ดอกนะครับ
จริงก็จริงออกเขาดูอยู่ เข้าเนี่ย อ่ะเข้าดิเข้าดิเขาไม่เป็นไรเราคุยกัน
ดอกละ
สาธุ
ของผม
สองร้อย
ครับ
YouTube YouTube กับ TikTok สองช่องยัง
ตะกรุด เหลือกินเหลือใช้อาจารย์แป๊ะการ
ยังไม่ดันเท่าพี่คองเลย
การแปดทิศแล้วก็จะมีโค้ดแล้วก็จะมีหมายเลขนะฮะ
สาธุครับสาธุครับนะสวัสดีครับ เอฟ ซีทุกท่านนะครับ
ครับเหลือไม่กี่ดอกครับเขียน
นะ ก็กลับมา
ฝากกด
ชื่อ
ชม
ติดตามกด
ที่
ไลฟ์
แชร์
กระดาษ
สดกันใหม่นะ
เพื่อ
ชื่อ
ครับเมื่อวาน
เป็นสะพานบุญให้
นามสกุลและเบอร์
เราเจอกัน
กับทางวัดสว่างอารมณ์ด้วยนะครับหลวง
โทรศัพท์ เดี๋ยวเราจะจับ
นี้ผม
พ่อแป๊ะ
รางวัล
ยังไม่รู้
นะครับ
รถ
เดี๋ยวผมถาม
ตอนนี้
นะครับ
มอเตอร์ไซค์
จะแชร์ไป
ว่าเต็ม
ไฟฟ้าสีแดงหนึ่ง
รอบๆของบรรยากาศ
เต็มทุก
คัน
นะครับ
โต๊ะเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับ
นะ
พิธี
ครับมีหนึ่งร้อยดอก
สาวน้ำตาเทียนแล้วก็
เคย
แค่คิดก็
ลงอักขระยันต์หลังมือนะครับเป็นพิธี
หนึ่งร้อยดอกก็สองหมื่นมอเตอร์ไซค์คันก็เท่าไหร่
นะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
โบราณของทางหลวงพ่อแป๊ะนะครับที่ได้สืบทอดมาจากทางครูบาอาจารย์นะครับ
นี่ก็ อาจารย์แป๊ะก็อยากให้ลูกท่านได้นะครับ เฉพาะสีแดง
ติดตามกัน
ของทางหลวงพ่อท่านนะครับ
ครับเชิญนะครับเชิญครับเอาสองร้อยบาทสองร้อยบาท
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับพิธีกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ
ครับมียานแปดทิศเดินทางไปไหนก็ยังมี
เป็นพิธีวันสุดท้ายของทางวัดสว่างอารมณ์นะครับเป็นวัน
เทพเทวดาปกป้องคุ้มครองทั้งแปดทิศเลยนะครับเข้ามาได้เลยครับ
งานปิดทองลูกนิมิตเก้าวัดเก้าสิบเก้าลูกวัดสว่างอารมณ์นะครับ
ท่านละสองร้อยบาทท่านละสองร้อยบาทยันแปดทิศทุกดอกมีโค้ดและก็มีหมายเลข
ฝากเพื่อนๆช่วยแชร์ช่วยติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแก่ทางช่องด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ
มีโค้ดและก็มีหมายเลขสองร้อยบาท เอาละครับทองคำติดพระนะทองคำติดพระหนึ่งกล่องห้าร้อยบาทครับก็
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
เอาเข้าได้ครับสองร้อยบาทเชื่อเลยคุณแล้วใส่ตู้นี้เลยเนี่ยตู้หน้านี่โหเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวจับรางวัลนะอย่าผิดตู้นะ
หลวงพ่อแป๊ะเป็นพระเกจิสายเมตตานะครับทางด้านค้าขายนะครับ
เนี่ยเนี่ย ใส่ใส่ไปเลยเขียนชื่อกรรมการนี้ก็เขียนชื่อนามสกุล
จะเป็นพระทางด้าน เอ่อ
แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์ของทางตั้งมาเลยเดี๋ยวเวลาได้แล้วติดต่อได้
ทางด้านเมตตาค้าขายนะครับสำหรับบุคคลผู้
สละสิทธิ์เลยนะ
ญาติโยมที่เข้ามากราบไหว้หลวงพ่อแป๊ะเพื่อมาขอสิริมงคลชีวิตนะครับทางด้าน
ครับเชิญครับเชิญครับ
หน้าที่การงานนะครับแล้วก็
สองร้อยบาทสอง
พี่ฝากด้วย
เอาได้ครับ
ร้อยบาท
หน้าที่การงานนะครับแล้วก็
ตะกรุดเหลือกินเหลื ใช้เหลือเก็บรีไซเคิล
โชคลาภเกี่ยวกับการเสี่ยงดวงเสี่ยงเอ่อ เสี่ยงดวงนะครับในการประกอบสัมมาอาชีพนะครับ
อ๋อเอากล้วยไม้มาถวาย
อ่านี่ครับ หลวงพ่อแป๊ะก็จะมีลูกศิษย์ลูกหามากมายเลยครับ
บัวด่าง
นำสิ่งของมาให้หลวงพ่อทั้งถวายแล้วก็ทำการ
ปอนปอนปอนด่าง
ปลูกเสกให้ด้วยนะครับ
นะปอนด่าง เอาครับ บอนด่างนี่ก็เป็นต้นไม้ที่ค่อนข้างที่จะหายากนะ
นี่นะครับ ณวัดสว่างอารมณ์แคแถวแห่งนี้นะครับ
อ้าว เข้าไปด้านในเลยทองคำนะ
นี่
ขอให้รวยขอให้รวยบอลด่างนะแพงมาก เอาคนที่มีบัตรสีชมพูนะเขียนชื่อ
อ่านี่นะครับ ฝากแชร์ด้วยนะครับฝากแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ
พนมบุญแล้วเบอร์โทรศัพท์ส่งมาเลยนะเดี๋ยวจะกลับมาแล้วครับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
ขอบพระคุณมากครับ วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายนะครับวันสุดท้ายในงานพิธีปิดทองลูกนิมิต
สีแดง อาครับท่านอยู่ด้านนอกพิธีจะเริ่ม
เก้าวัดเก้าสิบเก้าลูกนะครับณวัดสว่างอารมณ์แคแถวแห่งนี้นะครับ
เผาน้ำตาเทียนหนึ่งพันบาท
พิธีครั้งต่อไปเนี่ย
อาก็จะมอบกำไรให้สองข้างสองเส้น
ก็จะมีในวันที่เอ่อเสาร์และอาทิตย์นะครับ
แล้วลงลายมือให้ ลงฝ่ามือให้สองข้าง
แล้วเดี๋ยวทางยังไงเนี่ยจะให้ ทางเพจทางวัดนะครับเป็นผู้ประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
เอาเข้ามาครับเข้ามาเอาไปแน่หมูใส่ใส่บัตรสีชมพูนะเขียนชื่อที่อยู่แล้วใส่เลยนะครับ
นี่นะครับ บรรยากาศภายใน ของวัดสว่างอารมณ์แห่งนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยแชร์ช่วยติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ
อ้าวครับครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับ วันนี้มีลำวงย้อนยุค
ฝากแชร์ด้วยนะครับ
สีสมบูรณ์คอมโบ ลูกสมบูรณ์คอมโบ
เดี๋ยวเราสักครู่นะครับเดี๋ยวเราสักครู่นะครับ
อ่าครับเชิญครับแล้วก็ว่าไงเชิญนะครับ อ่าครับเพื่อลายๆคุณพูดมากเลย ผู้หญิงไหน